เฮ้ยข้าถามว่าเองโกงข้ามากี่รอบแล้ว ผมไม่ได้โกงครับเสี่ย ไม่ได้โกงงั้นเหรอก็ลูกน้องข้ามาเห็นตอนที่เองกำลังซ่อนไพ่ขนาดนั้นยังจะบอกว่าไม่ได้โกงอีกเลย ผมไม่ได้โกงครับ เอางี้ถ้าเองยอมบอกข้าแล้วก็ข้าจะปล่อยเองไปแต่ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างเดียว คือเองต้องบอกทริคการโกงข้าด้วย
แซมเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านแถบชนบทโดยแซมนั้นเกิดมาในครอบครัวที่มีพร้อมทั้งพ่อและแม่ โดยพ่อของแซมนั้นมีชื่อว่าชัย ชัยทำอาชีพชาวนาชาวสวนจนเกิดพิษเศรษฐกิจสุดท้ายสวนของชัยก็ไปไม่รอดและจำต้องขายไปใช้หนี้ที่กู้ยืมมา ส่วนแม่ของแซมนั้นมีชื่อว่านิด นิดนั้นมีอาชีพขายข้าวแกงหลังจากที่สวนของชัยเจ๊งและถูกขายใช้หนี้ไปเงินที่ได้จากการขายข้าวแกงนี้จึงกลายเป็นรายได้หลักของครอบครัวมาตลอด แต่นอกจากรายได้จากการขายจะเอามาจุนเจือครอบครัวแล้วนั้น ส่วนใหญ่มักจะหมดไปกับการพนันที่แม่ของแซมนั้นชอบไปเล่นเป็นประจำที่บ่อนใหญ่จนทำให้บางครั้งแซมต้องกินข้าวคลุกกับน้ำปลาเลยก็มี แซมและนิดมักจะโดนชัยทำร้ายร่างกายอยู่เสมอทั้งจากสาเหตุเล็กๆน้อยๆเช่นเหตุผลที่เหล้าหมดแล้วใช้ไปเอามาเพิ่มแต่ไม่ไป แซมไม่เคยมีความสุขเลยเพราะคนเป็นพ่อนั้นมักจะกินเหล้าอยู่เสมอส่วนแม่ก็เอาแต่เล่นการพนัน
เฮ้ยไอ้แซม ครับพ่อ ไปหยิบเหล้าหลังบ้านมาให้พ่อหน่อยดิไปพอดีว่าเหล้าพ่อหมดแล้วอ่ะพ่อยังอยากกินอีก พ่อครับแต่หนูว่าพ่ออย่ากินอีกเลยนะครับถ้ากินเหล้าเยอะแล้วก็มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับพ่ออย่ากินเลยนะครับพอแค่นี้เถอะตอนนี้พ่อก็เมามากแล้วด้วย
สิ้นเสียงคำเตือนของลูกชายผู้เป็นพ่อที่กำลังเมาได้ที่จากการดื่มก็ปาขวดเหล้าในมือเฉียดลูกชายไปเพียงเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่โกรธเกรี้ยวว่า
กูบอกให้ไปเอามามึงก็ไปเอามาสิว่าไอเด็กคนนี้นี่เป็นเด็กเป็นเล็กแท้ๆไม่ต้องมาสอนเรื่องของผู้ใหญ่เขาเลยฉันใช้แกให้ไปทำอะไรก็ไปทำแค่นั้นละเข้าใจไหม ครับ เออเข้าใจแล้วก็ดีรีบไปเอามาสิวะมัวนั่งเซ่อทำอะไรอยู่แล้ว จะไปเอามาให้เดี๋ยวนี้แหละครับ ไอ้นี่นี่ต้องให้ข้าเสียอารมณ์แต่เช้าเลย
หลังจากวันนั้นมาหากวันไหนที่แซมไม่ได้ไปโรงเรียนนิดก็มักจะพาแซมไปขายข้าวแกงด้วยเสมอรวมถึงพาไปเข้าบ่อนการพนันเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ชัยผู้เป็นสามีมาทำร้ายแซมอีก
เอ็งจะพาลูกเอ็งมาทำไมวะเนี่ยนี่มันบ่อนการพนันนะมันใช่ที่จะพาเด็กมาเล่นไหม
โอ้ยจะให้ฉันปล่อยลูกไว้กับผัวได้ไงเดี๋ยวมันก็โดนพ่อมันซ้อมตายอีกหรอกสงสารมันหน่อยเถอะ
ไอ้สงสารน่ะฉันก็สงสารมันอยู่หรอกแต่ว่าเด็กน่ะมันจะเอาเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีได้
ก็จริงมันไม่ดีแต่จะให้ฉันทนดูลูกโดนซ้อมทุกวันมันไม่ได้หรอกอย่าห้ามฉันเลยให้ฉันพามันมานี่เถอะ
เออแล้วแต่ก็แล้วกันถ้าเด็กมันเอาเป็นแบบอย่างฉันไม่รู้ด้วยนะ
หลายปีผ่านไปแซมได้เติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทางด้านกายภาพเศรษฐกิจและสังคมประกอบกับวัยรุ่นที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเจริญเติบโตมีความเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายจิตใจและอารมณ์ ทำให้วัยรุ่นประสบปัญหามากมายเช่นปัญหาความรุนแรงปัญหาการติดพนันออนไลน์ปัญหาที่เกิดจากการขาดความเข้าใจต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกาย ซึ่งมีสาเหตุสำคัญจากปัญหาครอบครัวที่ทางพ่อและแม่ของแซมก็ทำให้ตัวของเขาได้เห็นอยู่ทุกวันจึงทำให้ถูกสิ่งเหล่านี้ชักจูงไปในทางไม่ดี แซมกลายเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงในสังคมและติดการพนันไม่ว่าจะเป็นเล่นไพ่ไฮโลไก่ชนหรือแม้แต่แทงบอลนอกจากนี้แซมยังเอาเงินที่ได้มาไปซื้อยามาเสพอีกด้วย นอกจากนั้นตัวของแซมยังออกไปงัดบ้านและลักเล็กขโมยน้อยขโมยของต่างๆของชาวบ้านเพื่อนำเงินมาขายและเอาไปเล่นการพนันหรือหมุนเวียนใช้หนี้เจ้ามือของแต่ละบ่อนที่แซมไปเล่นพนันและเสียจนเป็นหนี้เป็นสิน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมบ้านหลังนี้ถึงมีของมีค่าแค่นี้กันล่ะเนี่ยบ้านตั้งใหญ่ขนาดนี้นึกว่าจะรวยที่ไหนได้รวยแต่เปลือกนี่วะ เสียเวลาจริงๆเลย นึกว่าจะได้เงินไปแทงบอลแทงไก่ชนเยอะๆซะอีก
หลังจากที่แซมและเพื่อนออกงัดบ้านคนอื่นอยู่หลายต่อหลายครั้งจนลำพองใจว่าไม่มีใครสามารถจับตัวพวกเขาได้จนอยู่มาวันหนึ่งแซมก็เกิดพลาดพลั้งโดนเจ้าของบ้านจับตัวเอาไว้ได้ขณะกำลังจะขนของออกจากบ้านและได้นำตัวแซมส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดำเนินคดี
ปล่อยพวกผมไปเถอะ พวกผมไม่ใช่คนที่ทำซะหน่อยพวกผมแค่บังเอิญผ่านมาเฉยๆแม่พวกเองเนี่ยบังเอิญผ่านในบ้านนั้นหลายรอบจังเลยนะพวกเองอย่ามาหลอกพวกข้าซะให้ยากเลยหลักฐานแน่นหนาขนาดนี้ยังไงพวกเองก็ไม่รอดหรอก ปล่อยนะปล่อยผมไม่ได้ทำก็บอกว่าไม่ได้ทำไงเล่า
ศาลตัดสินจำคุกแซมในคดีปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธเป็นเวลา 15 ปี ถูกปรับเป็นจำนวน 200,000 บาท และถูกตัดสินจำคุกอีก 2 ปีในคดียาเสพติด ถูกปรับรวมเป็นจำนวนเงิน 40,000 บาท รวมทั้งหมดเป็นระยะเวลา 18 ปี และเงินอีก 240,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 107 และ 164 ว่าด้วยหากผู้ใดมียาเสพติดไว้ในครอบครอง ซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่งต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และตามมาตรา 340 ผู้ใดชิงทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป ผู้นั้นกระทำความผิดฐานปล้นทรัพย์ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 10 ปีถึง 15 ปี และปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 300,000 บาท หลังจากทราบข่าวของลูกชาย นิดและชัย พ่อและแม่ของแซม ต่างก็บากหน้าหายืมเงินคนอื่นมาสู้คดี ถึงแม้ว่าชัยจะมักตบตีทำร้ายแซม แต่ลึกๆแล้วตัวของชัยนั้นก็รักและเป็นห่วงแซมอยู่เสมอ ถึงแม้จะรักแต่ก็ไม่อาจทำอะไรได้ ทำได้เพียงปล่อยแซมรับโทษในสิ่งที่แซมกระทำลงไป พอแซมได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำไม่นานเขาก็สามารถปรับตัวเข้ากับคนในคุกได้ แต่แซมก็ยังไม่วายทอดทิ้งนิสัยเก่าๆที่ชอบเล่นการพนันเป็นชีวิตจิตใจ แซมตัดสินใจชวนเพื่อนในเรือนจำเล่นการพนันเพื่อแก้เบื่อ
เฮ้ยพวกนาย เรามาเล่นพนันกันไหม พวกเราไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวหรอกนะ แล้วพวกเราจะเอาอะไรเดิมพันน่ะ มันจะไปยากอะไรวะ พวกเอ็งมีบุหรี่ไม่ใช่เหรอ ไอ้มีน่ะมันก็มีละทำไมอ่ะ อย่าบอกนะว่าจะเอามาเดิมพันน่ะ ใช่ ทำไมอ่ะ ขนาดซื้อของยังเอาไปซื้อได้เลย แล้วทำไมจะเอามาเดิมพันไม่ได้จริงมะ และพวกเราจะใช้อะไรในการวัดว่าใครจะได้ใครจะเสีย ไพ่เราก็ไม่มี ลูกเต๋าเราก็ไม่มี ใครบอกว่าพวกเราไม่มี
พูดจบแซมก็ได้หยิบเอาลูกเต๋าขนาดเล็กที่ซ่อนไว้ออกมาให้กับเพื่อนๆได้ดู
นี่ไง สิ่งที่เราจะใช้เล่นกัน อะไรของเองวะเนี่ย นี่คือลูกเต๋าที่ข้าแอบเอาเข้ามา ฮะ แอบเอาเข้ามา เฮ้ยอย่าเสียงดังสิวะ ไอ้นี่นี่ เดี๋ยวผู้คุมก็มาได้ยินเข้าหรอก อยากโดนขังเดี่ยวยกกลุ่มหรือยังไง ไม่อยากโดนหรอก เดี๋ยวว่าแต่แล้วเองแอบเอาเข้ามาได้ไงวะ มันจะไปยากอะไรกันเล่า เองอยากได้อะไรก็เขียนจดหมายหาญาติ แล้วพอเอามาก็แอบกลืนลงไปในท้องสิ แล้วค่อยเดินไปอ้วกทีหลัง วิธีง่ายๆ จะบอกว่ามันทำได้แค่ของชิ้นเล็กนะ แต่ว่าอันใหญ่ๆอย่าหาทำ เดี๋ยวติดคอตาย ข้าคงไม่โง่กลืนของชิ้นใหญ่ลงไปหรอก เดี๋ยวก็ติดคอตายหากันพอดี ข้ามีสมองนะเว้ย ว่าแต่ แล้วถ้ากลืนลงไปแล้วเนี่ย มันอ้วกไปออกมาทำไงวะ <laughs> มันจะไปยากอะไรเล่า เอ็งก็กินน้ำมันหมูเข้าไปสิวะ แล้วค่อยไปถ่ายหนักเอาออกเอา ไม่เห็นยากเลย อย่าถามเลยมาเล่นกันดีกว่า
แซมและพวกพลาดโดนเจ้าหน้าที่เรือนจำจับได้ว่าแอบเล่นการพนันอยู่หลายครั้งแถมยังเคยโดนจับขังเดี่ยวในห้องมืดเป็นอาทิตย์ แต่ก็ไม่เข็ดหลาบยังคงทำความผิดแอบเล่นพนันในเรือนจำอยู่เหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่งหลายปีผ่านไปในระหว่างที่แซมกำลังใช้ชีวิตอยู่ในคุกอยู่นั้นอยู่มาวันหนึ่งแซมก็ได้รับข่าวร้ายจากญาติพี่น้องที่ได้มาเยี่ยมเขาในเรือนจำ
นักโทษชายหมายเลข1425นายแซมมีญาติมาเยี่ยม รออยู่ที่ห้องเยี่ยม ลูกพี่ใครมาเยี่ยมผมเหรอครับเพราะพ่อกับแม่ผมก็ไม่น่ามาแล้วนะ ไม่รู้ไปดูเอา เอาไอ้หนึ่งเป็นไงมาไงเนี่ยถึงมาเยี่ยมพี่ได้อะ พี่แซมสวัสดีครับ สวัสดีแล้วเองเป็นไงบ้างวะเรียนใกล้จบยังอะ ผมสบายดีครับพี่ตอนนี้ผมเรียนจบแล้วก็มาทำงานแล้วด้วยว่าแต่พี่เธอเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม ไอ้ว่าสบายมันก็สบายอยู่แหล้วนะแต่ไม่ดีเท่าไหร่เพราะในนี้มันคุกนี่นะ <laughs> ครับพี่ นี่พี่ผมเอาข้าวมาฝากพี่ด้วยนะพี่กินข้าวก่อนสิครับนี่แกงไก่ใส่มะระของโปรดพี่เลยนะ
พูดจบหนึ่งก็ยื่นห่อข้าวที่เตรียมมายื่นให้กับผู้คุมตรวจสอบก่อนจะนำมาให้นักโทษ
ขอบใจมากเลยกำลังอยากกินอยู่พอดีเลยแม่ฝากข้าวมาให้เหรอ ไม่ใช่หรอกพี่แม่ฉันทำมาให้น่ะเฮ้ยนั่นน้อยอะนะ ปกติเห็นเกลียดขี้หน้าข้าจะตายทำไมรอบนี้มาแปลกแล้วเนี่ย <laughs> ว่าแต่ทำไมวันนี้แกมาเยี่ยมได้แล้วเนี่ยปกติแม่พี่จะมานี่ แม่พี่ไปไหนอะ อย่าเพิ่งสนใจเรื่องนั้นเลยนะครับพี่รีบๆกินข้าวก่อนเถอะ เดี๋ยวอาหารจะเย็นหมดซะก่อนนะครับมันจะไม่อร่อยเอานะ ว่ะข้าลืมไปแกงไก่ใส่มะระเนี่ยถ้าไม่กินร้อนๆแล้วก็รสชาติเสียหมด
หลังจากนั้นแซมก็กินข้าวจนอิ่มแล้วจึงหันกลับมาถามหนึ่งถึงเรื่องที่ตนถามไปเมื่อตะกี้
แล้วเองจะบอกพี่ได้ยังเนี่ยว่าทำไมวันนี้เองมามีอะไรหรือเปล่าแล้วแม่พี่ไปไหนปกติแกจะมานี่นะ ก็ที่ฉันมาที่นี่น่ะก็เพื่อจะมาบอกเรื่องพ่อกับแม่พี่นี่แหละ อะไรวะเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะแม่พี่เป็นอะไรไปอะแล้วไอ้แก่นั่นด้วยมันเป็นอะไร คือว่า
หนึ่งได้เล่าให้แซมฟังว่าวันหนึ่งพ่อของแซมกำลังนั่งกินเหล้าตามปกติและในเย็นวันนั้นจู่ๆวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่รถเสียงดังผ่านหน้าบ้านของแซมพ่อของแซมเลยตะโกนด่าออกไปว่า
เฮ้ย จะเบิ้ลรถทำอะไรเสียงดังนักหนาแล้วรำคาญเว้ยไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์บ้างสิอย่ามาสร้างความเดือดร้อนเลยมันเดือดร้อนคนอื่นเขา
สิ้นเสียงด่าวัยรุ่นกลุ่มใหญ่ได้ยินดังนั้นต่างก็พากันหันรถเลี้ยวกลับมาแล้วลงมารุมทำร้ายพ่อของแซมจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจนต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเวลาผ่านไปได้1 อาทิตย์พ่อของแซมก็ได้เสียชีวิตลงไป
แล้วแม่ข้าล่ะ แม่พี่ คือว่าแก
หนึ่งเล่าว่าหลังจากที่ชัยพ่อของแซมเสียชีวิตลงแม่ของแซมก็ตรอมใจและเสียใจมากถึงแม้ว่าจะโดนพ่อของแซมทำร้ายมากแค่ไหนแต่ความรักที่มีให้กันมาหลายปี ก็ทำให้แม่ของแซมเริ่มทรุดลงบวกกับมีโรคประจำตัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไม่กี่วันต่อมาหลังจากที่พ่อของแซมเสียชีวิตแม่ของแซมก็ได้เสียชีวิตตามไป
ไอ้หนึ่งอย่ามาพูดอะไรพล่อยๆนะเว้ยคำไม่ตลกนะ ผมไม่ได้พูดพล่อยๆนะครับพี่ผมไม่ได้ล้อเล่นด้วยแล้วก็ไม่ตลกด้วยที่พ่อกับแม่พี่ตายแล้วจริงๆอะไม่งั้นผมไม่มาที่นี่หรอกที่ผมมาที่นี่เนี่ยเพื่อส่งข่าวให้พี่ไงถ้าพี่ไม่เชื่อแล้วก็ผมจะส่งจดหมายที่โรงพยาบาลแจ้งมาให้พี่อ่านอีกทีนึงก็ได้ ขออนุญาตนะครับตอนนี้หมดเวลาเยี่ยมแล้วขอเชิญนักโทษชายแซมกลับเข้าห้องขังด่วน โอเคหนึ่ง พี่ไปก่อนนะ ครับพี่
หลังจากที่ทราบข่าวจากน้องชายถึงเรื่องที่พ่อและแม่ของตนเสียชีวิตแซมก็เสียใจเป็นอย่างมากถึงแม้จะเกลียดพ่อแท้ๆของตัวเองจนไม่อยากจะมองหน้าแต่ก็ยังรักแม่ที่เป็นห่วงดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆถึงแม้จะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีแต่ก็เป็นคนที่คอยปกป้องแซมทุกครั้งที่พ่อตีแซมแซมนอนร้องไห้คนเดียวอยู่หลายวันไม่นานก็สามารถทำใจได้และใช้ชีวิตปกติต่อไป หลายปีผ่านไปจนวันเวลาครบกำหนดที่แซมจะต้องออกจากคุกก็มาถึงผู้คุมพาแซมเดินมายังหน้าประตู เมื่อเปิดประตูออกไปเขาก็พบเพียงหนึ่งลูกพี่ลูกน้องหรือญาติคนเดียวของเขาที่ยังคงดีกับเขาเหมือนเดิมเมื่อแซมเดินออกมาทั้งสองก็ทักทายกันตามปกติ
พี่แซมสวัสดีครับ อ้าวเฮ้ยหนึ่งสวัสดีนึกว่าวันนี้จะไม่มีใครมารับพี่แล้วนั่นเนี่ย แม่บอกให้ผมมารับพี่แล้วผมก็เลยมาได้ โอเคงั้นเราไปกันดีกว่าครับพี่ โอ้ย ทำไมสภาพบ้านข้าถึงได้ทรุดโทรมหนักขนาดนี้ล่ะเนี่ย เอ็งไม่คิดจะทำความสะอาดให้ข้าสักนิดเลยงั้นเหรอเนี่ยฮะ โหพี่ไม่มีเวลาทำหรอกให้ทำความสะอาดเนี่ยนะวันวันหนึ่งผมเนี่ยทำแต่งานสภาพอาจดูเก่าไม่ค่อยมีคนดูแลเท่าไหร่แต่ข้างในเนี่ยน่าจะโอเคอยู่นะครับงั้นช่วงนี้ไปอยู่บ้านผมก่อนโอเคไหม เอางั้นก็ได้ถ้าเองกับน้าไม่ว่าอะไรนะ แม่ผมไม่ว่าอะไรพี่หรอกไม่ต้องห่วงนะ
หลังจากคุยกันเสร็จแซมและหนึ่งก็เข้าไปในบ้านหาของที่ยังพอใช้ได้เช่นเสื้อผ้าบางส่วนแล้วเดินทางไปยังบ้านของหนึ่งเมื่อทั้งสองเดินทางไปถึงก็พบกับน้อยที่นั่งรออยู่หน้าบ้าน
น้าสวัสดีครับ
เออหวัดดี ออกมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้วครับ
แล้วนั่นของอะไรนะ
อ๋อเสื้อผ้าผมนะครับพอดีจะขอค้างที่นี่
ไม่ได้ไม่ได้ข้าไม่ให้พัก บ้านเองก็มี ไปอยู่บ้านเองนู่น
แม่ครับก็บ้านพี่แซมเขาน่ะยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับตั้งหลายปีน่ะน้ำไฟก็ไม่มีจะให้เขาไปอยู่ไปนอนได้ไงล่ะครับ
ยังไงข้าก็ไม่ยอม เกิดของในบ้านข้าหายขึ้นมาจะทำยังไง ไป เอ็งจะไปนอนที่ไหนก็ไป
แล้วพี่เขาจะไปอยู่ไหนอะแม่
เรื่องของมัน ไป เอ็งออกไปได้แล้วไอ้แซม
งั้นผมลาละครับสวัสดีครับพี่ไปก่อนนะหนึ่งไว้เจอกัน ไว้เจอกันครับพี่
หลังจากที่โดนน้องสาวแท้ๆของแม่ไล่ออกมาแซมตัดสินใจที่จะไปขออาศัยอยู่ที่วัดเมื่อไปถึงก็ตรงไปหาเจ้าอาวาสที่กุฏิก็พบว่าเจ้าอาวาสกำลังกวาดลานวัดอยู่
นมัสการครับหลวงตา พอดีว่าผมน่ะอยากขอพักอาศัยที่วัดนี้สักระยะหนึ่งนะครับระหว่างที่ผมเก็บตังค์ไปซ่อมบ้านนะครับ ได้สิโยมจะอยู่นานแค่ไหนล่ะ ก็จนกว่าจะมีเงินมากพอที่จะไปซ่อมแซมบ้านได้นะครับหลวงตา ว่าแต่เอ็งเป็นใครมาจากไหนล่ะเนี่ยทำไมอาตมาไม่เคยเห็นหน้าเองเลย อ๋อผมชื่อแซมนะครับแม่ผมชื่อนิดครับเสียไปประมาณเกือบ10 ปีได้เสียตอนที่ผมติดคุกอยู่นะครับ อาตมาจะไม่ถามนะว่าโยมน่ะติดคุกเรื่องอะไร ข้อหาอะไรแต่ในเมื่อโยมออกมาแล้วเขาให้โยมเป็นคนดีกลับตัวกลับใจซะนะอย่ากลับไปเดินในทางที่ผิดอีกซะละ ครับหลวงตา งั้นเดี๋ยวอาตมาจะเรียกเด็กวัดพาไปที่พักนะ
หลังจากที่ได้มาอยู่วัดทุกๆเช้าแซมจะมีหน้าที่เดินตามพระออกบิณฑบาตในทุกเช้าเพราะช่วงสายแซมก็จะออกไปหาสมัครงานในที่ต่างๆตามหมู่บ้าน และก็ไม่มีใครรับแซมเข้าทำงานสาเหตุเพราะแซมเคยติดคุกและมีคดีขโมยของติดตัวอยู่ด้วย
ไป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 ข้ารับเองทำงานไม่ได้หรอก ทั้งเคยติดคุกทั้งเคยขโมยของ ถ้าเองมาทำงานที่ร้านข้า ข้ากลัวว่าของในร้านข้าจะหายหมดนะสิ
แต่ว่าเจ๊ครับ ผมกลับตัวกลับใจแล้วนะครับ ขอโอกาสให้ผมสักครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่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 ถ้าเองไม่ไปนะข้าจะเรียกตำรวจมาลากคอเองกลับเข้าไปในคุกอีก ข้อหาบุกรุกนะ
หลังจากที่โดนปฏิเสธแซมก็ไม่ย่อท้อออกหางานตามสถานที่ต่างๆไปทั่วต่อให้ลำบากจนเหนื่อยแค่ไหนแซมก็ไม่เกี่ยง แต่ด้วยสาเหตุเพราะจะมีคดีติดตัวประวัติเสียและเคยติดคุกมาก่อนจึงทำให้ไม่มีนายจ้างรายใดกล้าที่จะรับแซมเข้ามาทำงานเลยแม้แต่คนเดียว แต่การที่ไม่มีงานทำก็ไม่ได้มีข้อเสียไปซะทุกอย่างแซมได้อยู่ปรนนิบัติรับใช้หลวงตาและก็มักจะได้เงินจากหลวงตาที่ให้มาใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆและพอได้เก็บบ้าง จนกระทั่งวันหนึ่งแซมได้ข่าวจากเด็กวัดคนอื่นๆว่ามีนายทุนคนหนึ่งเข้ามาเปิดบ่อนในละแวกใกล้เคียงของหมู่บ้าน เมื่อแซมได้ยินดังนั้นจึงตัดสินใจจะเอาเงินเก็บที่ตนมีไปลงทุนกับการพนันเพื่อจะเอาเงินที่ได้มานั้นไปปรับปรุงบ้านและทำธุรกิจเล็กๆที่ตนได้เรียนจากในคุก หลังจากที่แซมได้กลับมาเล่นการพนันนั้นก็มีบางครั้งที่ได้และมีบางครั้งที่เสียแต่ส่วนใหญ่เงินที่ได้มานั้นน้อยกว่าเงินที่เสียไปมากจึงตัดสินใจใช้ทักษะที่ตนได้รับรู้จากเพื่อนนักโทษภายในคุกมาประยุกต์ใช้กับการพนันในครั้งนี้ หลังจากที่หันมาใช้สูตรนั้นด้วยทักษะและความชำนาญที่ฝึกฝนอยู่บ่อยๆทำให้แซมสามารถซ่อนไพ่หรือโกงได้อย่างแนบเนียนโดยไม่มีใครจับได้และได้เงินทองมามากมายเป็นกอบเป็นกำ
ถ้าได้เงินเยอะขนาดนี้เนี่ยนะรู้งี้ใช้วิธีนี้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาเสียแรงนั่งเล่นนานๆ <laughs>
หลังจากที่ได้เงินมาจำนวนหนึ่งด้วยความที่รักแม่เป็นอย่างมากแซมจึงตัดสินใจว่าจะบวชทดแทนบุญคุณให้กับแม่เป็นเวลา3 พรรษา แต่ถึงแม้จะบวชอยู่ในร่มกาสาวพักแซมก็ยังไม่สามารถละทิ้งนิสัยเดิมนิสัยผีพนันได้ แซมยังคงแอบปลอมตัวเป็นฆราวาสแต่งกายคล้ายชาวบ้านออกไปเล่นการพนันดังเดิมโดยไม่สนสายตาใครจะมอง เมื่อได้เงินมากเข้ามากเข้าความโลภในใจแซมก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาและเข้าครอบงำให้ตัวของแซมนั้นมีนิสัยเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงแม้แต่หลวงตาที่พยายามก็ไม่ฟัง
พระแซม อันที่จริงแล้วหลวงตาก็ไม่อยากยุ่งกับเรื่องของพระมากเท่าไหร่หรอกนะแต่หลวงตาขอเตือนพระไว้ว่าให้เลิกซะนะสิ่งที่พระกำลังกระทำอยู่นะมันเป็นบาปมันจะย้อนกลับมาเป็นภัยกับพระตอนนี้ ถึงตอนนี้พระอาจจะมีแต่ได้ก็จริงเพราะเขายังไม่สามารถจับได้ว่าพระนั้นโกงเขาจริงๆแต่ในเมื่อสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งแล้วเหตุใดพระจะไม่มีวันนั้นวันที่พลาดและโดนเขาจับได้ว่าโกงเลิกได้เลิกซะนะหลวงตาขอละแล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่พระควรจะทำด้วย หลวงตาก็อยู่ส่วนหลวงตาสิวะฮะจะมายุ่งอะไรนักหนาเรื่องคนอื่นน่ะไม่ใช่หน้าที่หลวงตาที่ไหนผมถามหน่อย จะให้ผมทำอะไรอ่ะเรื่องของผมน่ะมันเรื่องดีเดี๋ยวได้เงินมาก็บริจาควัดเองนั่นแหละจะเอาส่วนต่างเท่าไหร่ว่ามา หลวงตาแค่อยากเตือนพระแค่นั้นเองว่าการพนันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่พระทำนั้นสักวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองนะ ถ้าพระไม่เลิกตอนนี้ระวังมันจะสายเกินไป ผมบอกแล้วไงว่าไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตผมหลวงตาไม่เกี่ยว
จะไม่ฟังคำเตือนจากหลวงตาและยังใช้ชีวิตเดิมๆเพื่อกลับไปเล่นอีกครั้งแต่ในครั้งนี้ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาแซมกับภาพทำไพ่ที่แอบซ่อนไว้ล่วงลงมาอยู่กับพื้นทำให้คนดูแลบ่อนสังเกตเห็น
เฮ้ยเดี๋ยว นั่นอะไรหล่นมาน่ะไพ่นี่วะหรือว่าไอ้นี่มันโกงวะ เมื่อคืนนะครับผมไม่ได้โกงนะพอดีว่ามันวางอยู่บนรถผมไม่เห็นก็เลยไม่ได้เก็บมาแต่ว่าผมไม่ได้โกงจริงๆนะครับ นี่เองคิดว่าพวกข้าโง่นักเหรอฮะ ไปคุยกับเสี่ยไป เสี่ยครับเราจับได้ว่าไอ้นี่มันโกงแล้วดูท่าว่ามันจะใช้วิธีนี้เอาเงินเราไปหลายบาทแล้วนะครับ เองโกงข้ามากี่ครั้งแล้ว คือว่าผม เฮ้ยข้าถามว่าเองโกงข้ามากี่รอบแล้ว ผมไม่ได้โกงครับเสี่ย ไม่ได้โกงงั้นเหรอก็ลูกน้องข้ามาเห็นตอนที่เองกำลังซ่อนไพ่ขนาดนั้นยังจะบอกว่าไม่ได้โกงอีกเหรอ ผมไม่ได้โกงจริงๆครับเสี่ย งั้นเอางี้ถ้าเองยอมบอกข้าข้าจะปล่อยเองไปก็ได้แต่ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งคือเองต้องบอกทริคการโกงข้าด้วย คือแต่ผมบอกแล้วเสี่ยจะไม่ทำอะไรผมใช่ไหมครับ ใช่ ข้าสัญญาเลย
หลังจากที่แซมบอกเช็คทุกอย่างที่ตนรู้ให้แก่เสี่ยฟังเสี่ยก็เรียกตัวแซมมาอีกครั้งและทำการฆ่าปิดปากแซมเพราะในตอนนี้แซมนั้นได้หมดประโยชน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอบใจมากสำหรับข้อมูลนะเป็นประโยชน์มากเลยแต่ว่าตอนนี้เองนะหมดประโยชน์แล้วล่ะเฮ้ยจัดการมัน เดี๋ยวครับเสียในเสียบอกว่าแต่ผมบอกแล้วเนี่ยเสียจะไว้ชีวิตผมไงครับขอร้องเลยเสียปล่อยผมไปเถอะ เอ็งคิดว่าข้าไม่รู้อย่างนั้นเหรอ ว่าที่จริงแล้วเองบวชเป็นพระอยู่วัดข้างๆนี่เองแต่ว่าแต่งตัวเป็นฆราวาสมาเล่นการพนันที่บ่อนข้าใช่ไหม มาศาสนาอย่างเองน่ะสมควรตกนรกแล้วล่ะ ไม่ควรจะได้โอกาสใดๆทั้งสิ้น
พูดจบเสี่ยก็หยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับเจาะเข้าไปที่กลางหน้าผากของแซมและเตรียมลั่นไกจบชีวิตของแซมลง
เสียครับผมขอแล้วครับเสียอย่าทำอะไรผมเลยจะให้ผมทำอะไรเนี่ยผมก็ยอมทั้งนั้นแหละครับเสียปล่อยผมไปเถอะครับเสียขอร้องแล้วครับอย่าทำอะไรผมเลย จะมาขอร้องตอนนี้เหรอฮะเองเป็นพระแต่ทำตัวไม่สมเป็นพระเลยนะปลอมตัวเป็นฆราวาสเพื่อจะมาเล่นพนันเองตัดจากโลกไม่ได้และเองก็มาโกงเงินข้าอีกมากมายเสียหายไปตั้งมากเพราะเองคิดว่าข้าจะปล่อยเองไปอย่างนั้นเหรอไอ้มารศาสนาอย่างเองน่ะมันสมควรโดนเก็บไปตั้งนานแล้วเว้ย เสียปล่อยผมไปเถอะครับเสียผมจะเลิกแล้วครับผมจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองผมสัญญาแล้วเงินนั่นนะผมจะหามาคืนให้ครับเสียผมขอร้องแล้วเสียปล่อยผมไปเถอะครับผมยังไม่อยากตายเสียผมขอร้องแล้วครับ
สิ้นเสียงคำร้องขอชีวิตจากพระแซมที่ตอนนี้อยู่ในสภาพของคารวาสก็มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด